ยิงแอด TikTok ยังไงไม่ให้ขาดทุนด้วยเทคนิค GMV Live ที่ผมเนี่ยได้มีการทดสอบมามากกว่า 1 เดือน และที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยขาดทุนจากการยิงแอดจากฟีเจอร์ GMV Live เลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดเผยเทคนิคให้ดูว่าผมยิง GMV Live ยังไง ไม่เคยขาดทุนเลยในช่วงระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เขาเปิดฟีเจอร์นี้ให้ทดลองใช้ตามมาดูกันเลยครับ ทุกคนดูนะ อันนี้พี่โน้ตมีการยิงโฆษณาตลอดระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่าตัว ROI เนี่ยกับตัวต้นทุนต่อการซื้อเนี่ย ROI คือสีเหลือง ส่วนต้นทุนต่อการซื้อเนี่ยคือสีเขียว เราสังเกตไหมว่าพี่โน้ตได้ ROI หรือว่า ROAS เนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ 3-4 เนี่ยมาโดยตลอดเลย เราไม่เคยตกเลย ซึ่งปกติเนี่ยเวลาคนที่ยิงโฆษณาจะรู้ว่าตัว ROI หรือ ROAS เนี่ยมันมีความแกว่งตัวสูงมากๆ แต่การใช้เทคนิคยิง GMV ของทาง TikTok ฟีเจอร์ใหม่ล่าสุด มันทำให้รักษากำไรของเราได้คงที่ และเราแทบจะไม่ขาดทุนจากการยิงแอดอีกต่อไปเลย ซึ่งฟีเจอร์นี้มันว้าวมากๆเลย ในขณะที่พี่โน้ตจะพาไปดูบัญชีอีกอันนึง ที่เป็นการยิงแบบรุ่นเก่า อย่างกราฟตัวนี้คือ CPA นั่นก็คือต้นทุนต่อการซื้อ เราสังเกตไหมว่าต้นทุนต่อการซื้อของพี่โน้ตเนี่ยแกว่งตัวมากๆเลย บางครั้งเนี่ยกระโดดเข้าไปถึงแบบ 500 เป็นไหมเราเห็นไหมว่ามันเป็นกราฟแหลมๆแบบนี้หรือบางอันเนี่ยมันก็ต่ำลงมา เราจะเห็นว่าต้นทุนต่อการซื้อในการยิงแอดแบบรุ่นเก่าเนี่ยมันไม่มีความเสถียรเลย มันแกว่งตัวสูงมากเลย แต่ฟีเจอร์ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมันค่อนข้างเสถียรแล้วมันทำให้เราไม่ขาดทุนเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่มันปล่อยฟีเจอร์ตัวนี้ให้มีการทดลองยิงได้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากรู้เทคนิคการยิงแบบ GMV Live ในปี 2024 ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดแล้วพี่โน้ตมั่นใจว่ามันจะปิดประตูการขาดทุนอย่างแน่นอน ใครที่สนใจตอนนี้พี่โน้ตเปิดคลาส TikTok Revolution ปี 2024 มีทั้งรูปแบบในการเรียนเจอตัวแบบ 10 คน และเรียนแบบกลุ่มปิดตลอดระยะเวลา 5 วัน ใครสนใจทักเข้ามาพูดคุยหรือจิ้มที่ลิงก์โปรไฟล์ได้เลยนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งที่เราจะได้เจอกันในคลาสของการยิงแอดจริงๆ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ผมจะเล่าในคลาสนั่นก็คือเรื่องการทำคอนเทนต์การหาสินค้าที่ถูกต้องมาขาย ใครที่สนใจจิ้มลิงก์โปรไฟล์หรือ inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับ แล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ในคลาสนะครับ